ร้านนี้นะฮะเห็นสาวสวยยิ้มหวานคนนี้อยู่ ถ้าเจอคนนี้ว่าถูกร้านแล้ว นี่เลย โต๊ะนาก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะฮะผ้าขี้ริ้วแน่นอน เนื้อตุ๋นเอ็นเอ็นอะไรติดมันอย่างเงี้ย เด็ดเลยเป็นคนอย่างเงี้ยเนี่ยหอมมาก
ขอบคุณค่ะ ลองทานดูนะคะ
ครับลองฮะ เอาขึ้นได้เลยครับ
ถูกใจหรือเปล่า
ถูกใจแน่นอน
เป็นแก้วลูกค้าทานไหมคะ
เอ็นแก้วทานครับ
โอเค แป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ
เนื้อตุ๋นก็เอาใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยครับ ผมทานทุกอย่างครับ พร้อมเสิร์ฟครับชามแรกอ้าวริ้วล้วนริ้วล้วนเน้นเน้นโอ้โหทุกลง พร้อมเสิร์ฟครับพริกพร้อมน้ำส้มพร้อม นี่ผ้าขี้ริ้วล้วนเอาริ้วล้วนปรุงไปชามมั่งแล้วกันสักทีหนึ่งเอาโอ้โหเหล่าริ้วล้วนอย่างนี้โอ้อร่อยเลยเดี๋ยวนี้เด็ดๆนี่เยอะมากเลยนะฮะในประเทศไทยเราลุยครับอร่อยมากโคตรกรุบเลย ริ้วล้วน อร่อยมากเลยครับ ชอบจังเลยครับ
เชื่อไหมป้านึกว่า ป้านั่งกินป้านึกว่าเอ๊ะทำไมมาวินไม่มากินร้านนี้นะ
มาแล้วฮะ
พอป้ามองเข้ามา อย่างเงี้ยสะดุ้งตกใจอ่ะ
ยืนอยู่เลยตัวเป็นๆ
ยืนอยู่มองเนี้ยมองเข้าไปในร้านอ่ะ
ครับดีใจจังเลย
สะดุ้งเลยตกใจดีใจด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับดีใจจังเลยครับขอบคุณครับเนี่ยผ้าขี้ริ้วกับข้าวสวยเลิศๆอย่างนี้มาลุยฮะแหลมดูเอ็นเนี่ย 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับ เจอเอ็นแบบนี้โดดติ๋งๆลำบากใจน่าดูเลยอ่ะลุยครับอร่อยมาก
มัดถูกไหมมัด
เนี่ยโอ้โหแล้วพริกน้ำส้มร้านนี้น้ำส้มเลิศมากอยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้อิสลามที่อร่อยจริงๆลุยครับน้ำจิ้มราดไปโอ้พริกหยดติ๋งๆเนี่ยโคตรได้ feel เวลากินนี่อร่อยมากเลยลุยครับถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปไหมฮะครับผ้าขี้ริ้วล้วนเงี้ยโคตรได้ อร่อยแล้วน้ำหอมมากลุยครับ
อันนี้ของพี่ก็ได้
โต๊ะนาก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นร้านนี้เด็ดจริงเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้ออิสลามอร่อยมากสุดยอดเจียว